วิเคราะห์บอลสุดเด็ดกับ 007 Sport
007 Sport วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับบทวิเคราะห์ศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกระหว่างสกอตแลนด์พบกับยูเครน แข่งขันกันที่เวลาตี 1:45 นาทีราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอ สกอตแลนด์เตรียมเปิดสนามแฮมเดนพาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมยูเครน โดยเจ้าบ้านสกอตแลนด์ภายใต้การนำทีมของสตีฟคลาร์กพาทีมทำผลงานอยู่ในระดับที่น่าพอใจ เกมที่แล้วของพวกเขาก็เป็นการเอาชนะอาร์เมเนียมาได้ทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดเป็นการชนะได้ 2 เกม และแพ้ไป 1 เกมด้วยกัน ทางฝั่งยูเครนภายใต้การนำทีมของโอเล็กซานเดอร์เปตาครอฟเป็นทีมนำของกลุ่มอยู่แล้วนะครับแต่คะแนนก็นำเจ้าถิ่นอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นยังไงก็ตามมาตรฐานของผลงานของทีมก็ยังคงพลาดยาก แต่ด้วยความที่เจ้าถิ่นเองยังได้เปรียบในบ้าน บวกกับจำเป็นต้องเก็บแต้มให้ได้ ดังนั้นเกมนี้เนี่ยน่าจะลุ้นเก็บ1แต้มไปได้เป็นอย่างน้อย สกอร์ที่คาด 1-1 วางสกอตแลนด์ความมั่นใจ 8 เต็ม 10
และก่อนจากกันวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูฟุตบอลแบบจุใจ ไม่พลาดทุกไฮไลท์สำคัญ ก็กดลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ